คะน้าฉ่าใต้ทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูครับ เนื้อแบบตูมๆแล้วก็ ขูดชีส น่ากิน สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะทุกท่านวันนี้เราจะมาเดินตลาดเซฟวันโก ในปีใหม่นะฮะปี 2025 นะครับวันนี้มันเป็นวันที่ 5 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินหาอะไรกิน สัก 4-5 ร้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับ ไม่รู้วันนี้แม่ค้าจะมาเต็มหรือยังนะครับก็เดินซอยแรกกันเลยที่ฝั่ง BTS นะทุกคนก็เลยร้านแรก มาแมลงทอดทุกคน ของกินหนองอ้วน จิโก้ เอาตัวไหน ดักแด้นะครับ นี่อ้วนด้วย เรามาชิมเลยดิ แต่ตัวอ้วนอยู่ไหนอ่ะ ซัดแมงทอดกันเลยทุกคน เยโดก็มาถึงร้าน ยำทุกคน นี่ครับ เมนูโคตรยำ ก็จะเอา เมนูนะ
มีวุ้นเส้นกับ วุ้นเส้นกับมาม่า
ใช่เอาสั่งเลย ยำน้ำแตกเพื่อนๆ มาเร็วแล้วทุกคนเพราะว่าที่จอดมันไม่ค่อยมีมันเป็นวันอาทิตย์นะครับต้องรีบมา บางร้านยังไม่ตั้งเลยนะครับคนก็เยอะ เยอะแล้วนะครับเยอะเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะไม่รู้ร้านมาเต็มกันหรือยังนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูว่าจะกินอะไรต่อ หมูสับตุ้มๆบึ้มๆนะฮะโอ้ย จะไปหาที่ชิมก่อนนะเพื่อนๆ เพื่อนเราแวะซื้อครีมฮอนกันนะครับ
เอาครีมนมสดชิ้นหนึ่งค่ะ
ครีมนมสดชิมก่อน น่ากิน เดี๋ยวชิมครีมนมสดก่อนนะครับเพื่อนๆ3 ชิ้น 110 สเต็กเนื้อเพื่อน ข้าวทะเล นี่ผมเพิ่งอยู่โซนแรกเลยนะครับตรงลง BTS มานะครับ เดินมาจากที่จอดนี่เจอครีมฮอนแล้วทุกคนเดี๋ยวซื้อครีมฮอนก่อน เพื่อน ของกินเยอะโคตรเยอะตะโกนหมึกทอด ฮะ มีโรตีสายไหมด้วย นี่ยังไม่เดินถึงไหนเลยนะเพื่อน อยู่โซนแรกอยู่ครับเดี๋ยวมันมีโซนตรงนู้นอีกนะเดี๋ยวผมพาเดินไปดู เดี๋ยววันนี้หาของกินก่อน น้ำลำไย ล็อกสองเนื้อล็อกสอง เดี๋ยวหาน้ำนั่งทานก่อนนะฮะเพราะว่า สั่งมายาม่ามาสั่งยำมาม่ามามันต้องกินเลยเพื่อน คนเยอะแล้วนะครับ นี่ร้านน้ำส้ม ต่างๆคนเยอะว่ะ คนเยอะตะโกน อันนี้ทะเลดองอันนี้หมูย่างเนื้อย่างทุกคนจิ้มซอส เธอเอาอะไร
เนื้อหนึ่งหมูหนึ่ง
เอาเนื้อหนึ่งหมูหนึ่งครับผม นี่นะครับ10 บาท เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ถุงนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเรามาเดินฝั่งนี้นะครับโซนนี้ตรงนี้คนเยอะแล้วร้านกลับมาแน่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวหาที่นั่งกินข้าวก่อนเนาะทุกคน แน่นแล้วอะ เราเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอชิม ยำมาม่าก่อนนะเดี๋ยวมันจะอืดกับเนื้อที่ซื้อมานะครับเดี๋ยวเราไปเดิน ซื้อของกินกลับบ้านอีก เพิ่มนะฮะเดี๋ยวนี้ขอกินก่อนชิมพอนะครับวันนี้ชิมก่อนว่ามันอร่อยไหมถ้าอร่อยเดี๋ยวไปซื้อกลับบ้านอีกหลายอัน บรรยากาศนั่งชิลมาก กินตรงนี้เลยครับ <laughs> ดูไส้เต็ม เปี่ยมมากเลยอ่ะ ลองชิมก่อนนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินทางของกินกันต่อนะครับ พนาชาใต้ทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูครับ เดี๋ยวแบบตูมๆแล้วแบบขูดชีส นี่ครับชาชีส เดี๋ยวรอสั่งก่อน ได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ น่ากินมากเลย ดูทำหน้าแบบ
อืม
อร่อยปะ
นี่นะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินชาเลย
ชิมก่อน ชาเข้ม
โอ้ย ติดหลอด คือหมอชี้ไปข้างล่างตัวเอียงถ่ายรูปไม่สวย
อร่อย
เนื้อตัดชีสกินอร่อย
ดูดเต็มสูบไปดูครับไงอร่อยปะ ไป เดินหาของกินต่อ รอกินเลยเพื่อนๆประจำวันนี้เบเกอรี่อร่อยครัวซองอร่อยครับเดี๋ยวรอต่อแถวซื้อแป๊บ ร้านหอมเลย เพื่อนๆ ใส่น้ำผึ้งด้วยเพื่อน ย่าง
ไม่รู้ร้านไหนอร่อยจำ อะไรมาละ5 บาทไว้ดูก่อนได้นะคะ
ไส้แดง เพื่อนๆเราถ่ายคลิป ได้ไม่หมดสองฝั่งนะเพราะว่าคนมันเยอะซ้ายขวาเลยเนี่ย เราถ่ายได้แค่ที่เราถ่ายได้นะนี่นะครับเพื่อน คน ชิ้นทอดกองภูเขาโอ้โหน่ากินมากเลยครับ ขอโทษครับ โอ้โหอ้วนแฟนซีเพื่อน
แล้วอย่างนี้เหมือนกันเหรอคะ ใช่ค่ะ
เพื่อนๆวุ้นหมูเด้ง
หมูเด้งไหมคะ
จะกินน้องแล้ว <laughs> ตัว10 บาทเองครับเพื่อนๆ
ฮะ
แวะมากินได้ครับนี่ วุ้นกะทิหมูเด้งครับ แหม มะม่วงเพื่อนๆ คนนี้ก็ของกินเยอะอยู่นะครับ
เพราะแมวอยู่หน้าร้านอ่ะแมวไม่มีอ่ะ
เอาออกไปไหมมันบังเปล่า ไฟฟ้าไปแล้ว เพื่อนร้านหมี่คุกเมืองคอนี่คนเยอะอีกร้านหนึ่งนะครับแถวยาวเลย คงจะไม่ต่อเพราะว่าได้ของคาวมาเยอะแล้วนะครับเพื่อน นี่เราก็ได้มานี่ โอ้โห แล้วก็มาอีกซอยแล้วเพื่อนๆ คุกกี้เลย อันนี้อะไรครับ คนเยอะนะฮะ แล้วก็มาอีกซอยแล้วเพื่อนๆ คุกกี้เลย อันนี้อะไรครับ คนเยอะนะฮะ ชูรสเพื่อนๆ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ตลาดเซฟวันโกขอความร่วมมือ ขอบพระคุณค่ะ
ชิ้นว่ะเพื่อนๆลูกชิ้นปั้นสดส้ม
เปรี้ยวหวานเย็นชื่นใจคั้นจากผลไม้แท้ไม่มีสารกันบูดปั่นแบบไม่ผสมน้ำแข็งปั่นพร้อมเนื้อส้มมีเนื้อส้มเคียวฟรุตน้ำผลไม้คั้นสดแบบแก้วหรือบรรจุขวดกลับบ้านรสชาติผลไม้เข้มข้นแบบมีเนื้อผลไม้
สลับปี้ ทานกันนะเพื่อนๆนี่ครับ น่ากินมากเพื่อนๆ ส้มสลับปี้ก่อนเพื่อนๆสดปื๊ดก่อนสดชื่นดี
ที่จริงซื้อไปใส่แบบ
ไปเขย่าเพื่อน แวะซื้อไข่หมึกย่างไปต่อนะเพื่อนๆนี่
มาด้วย ขอความร่วมมือดูแลสัตว์เลี้ยงของท่าน
ไม้ของเรา ชิม
ไม่สร้างความเดือดร้อนต่อผู้อื่น
เลยเพื่อน
และป้องกันการปนเปื้อนจากขนและน้ำลายของสัตว์ลงสู่อาหารค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้แล้วครับ แบบปีด้วยเพื่อน ตรงฝั่งตลาดนะเพื่อนก็ตรงนี้ก็จะมี ฝั่งประตูกรุงเทพเนี่ยก็จะมีของขายมีไฟด้วยครับมีร้าน มีพวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยครับ มีร้านนมเหนียวมีอะไรหน่อยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆตอนนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายครับรองเท้าอะไรพวกนี้นะ มีสอง ตรงฝั่งประตูกรุงเทพครับมีเสื้อผ้า เนี่ยนะครับ ตรงนู้นจะเป็นโซนอาหารตรงนี้แบบมีเสื้อผ้ามี อะไรข้างใน gift shop ตรงนู้นด้วยนะครับข้างในเนี่ยประมาณเนี้ย เดินดูได้ เพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีเนี่ยให้อาหารน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายด้วย นี่ ดูดิ ดูเนาะ น้องแมวน้องน้องเฉยน้องน้องเลยนะ ดูนะ หมาปักด้วยเพื่อน นี่ให้อาหารน้องหมาน้องแมวตรงนี้ เดี๋ยวเฉยมากเลยดูดิ การดูแบบนี้กิ๊กกุ๋ย ก็ รอให้มากเลยฮะ ลูก ทำไมนะ ไม่อยู่นั้น ก็ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะถ้าหาที่นั่งข้างนอกไม่ได้มานั่งข้างในนี้ได้นะครับ เนี่ยดูตรงนี้ก็มีร้านทำเล็บทำอะไรด้วยนะ นี่นะครับ กันคิ้วกันคิ้วเพื่อกันคิ้ว60เพื่อน นี่นะครับ ฝั่งข้างใน ศาลานะฝั่งตรงประตูนี้ก็จะมีอยู่ของขายอยู่บ้างนะครับนี่ครับ มีรถเล็ก ไก่ทอดครับ ก็มีของขายแบ่งมาทางนี้นะครับของกินนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่บ้าง นี่นะครับสองฝั่ง เพื่อน ของใช้จิปาถะ มีของขายอยู่เหมือนกันครับฝั่งนี้ไก่ทอดไก่อะไร ข้าวหน้าต่างๆนะครับนี่เพื่อน จุดกลับก็มีครับจุดกลับ เพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีของขายนะเสื้อผ้า ต่างๆนะครับตรงนี้โซนนี้ แบ่งออกมาจากตรงโซนของกินนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เสื้อผ้าก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วกัน ผมอาจจะเดินแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมมาเดินซื้อของกินเสื้อผ้าอะไรนี้ผมก็ไม่ค่อยซื้อแต่เสื้อผ้าเยอะ เห็นนะโซนนี้ ออกมาจากฝั่งของกินนะครับอยู่ตรงลานจอดรถเนาะเนี่ย เยอะเลยเยอะเลย ถ่ายคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ซอกุ้งซอปูครับ นี่แคร์เพื่อนๆ
เหลือลูกเกดอย่างเดียวเหรอคะ เอาลูกเกดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ซัดขนมใบเตยนะเพื่อน ชีส3แถม2ด้วยอย่างโหดตึงๆอิ่มๆไปเพื่อนนี่10
36นะคะ
บาท
พี่รับเป็นตัวแตกไหมคะ ตัวแตกก็ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถั่วตัดเพื่อนๆอยากกินถั่วตัดแต่ครอบครัวถั่วตัด มีไม่ได้แต่ของหวานนะวันนี้ของคาวไม่ค่อยได้คุณโต เดี๋ยวจะกลับแล้ว ร้านนี้เรากินบ่อยกะเพรานายน้อยเพื่อน
แยกก็ได้เพราะว่าแยกก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่กิน
ๆนี่
แยกกลับ
นี่29 บาทเพื่อน29 บาทจุกๆอ่ะจุกๆ
พิเศษ 39
ไม่ใช่39นะเนี่ยเดี๋ยวเรากินบ่อยอันเนี้ย แต่เราถ่ายเพื่อนๆดู เนี่ย